สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ ไม่ได้พบกันมานานนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับรถยอดนิยมนะ ที่คนถามกันเยอะ วันนี้ผมเอารถยอดนิยมมา สอง คัน ซึ่งเราเห็นจากภายนอกเนี่ยเรายังคิดว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่า จริง ๆ จะตอบว่า สอง คันนี้คนละรุ่นกันครับ ตัวนี้เป็น Corolla Cross เหมือนกันเลยนะ สีออกจะใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าจริงๆคนละสีกัน คันนี้เป็นคันที่ผมเพิ่งรีวิวไป wrap มาเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นสี wrap นะครับ แต่คันนี้เป็นสีสีแท้เขาเลยนะ เป็นสีออกโทนน้ำตาลนะ สวยงามอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่ารถสองคันนี้ดูภายนอกแหมมันคล้ายกัน จริง ๆ มันรุ่นเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ คนละรุ่นนะครับ คันที่เราเห็นด้านซ้ายมือของผมคันนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Corolla Cross รุ่นท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะ ชื่อยาวมาก เป็น Hybrid Premium แล้วก็มี Safety ด้วยคำว่า Safety คือจะมีระบบความปลอดภัยสูงมากนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งด้านขวามือของผมคันนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะไม่มี Safety แต่รถ สอง คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเวลาออกห้างป้ายแดงเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนนะประมาณแสนหนึ่งและถามว่า สอง คันนี้มันต่างกันยังไงทำไมราคามันถึงต่างกันถึงแสนหนึ่งแล้วถ้าวันนี้เราจะตัดสินใจซื้อนะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองรุ่นไหนมันคุ้มกว่ากันนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับอ่ะเริ่มต้นผมอยากให้มาดูตัวรุ่นท็อปก่อนแล้วกันนะ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปจริงนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety เนี่ยออกห้าง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทล้านสองแหละพูดง่ายๆนะล้านสองทอน หนึ่งพัน บาทงั้นตัวนี้ก็คือตัวท็อปสุดเขามีอะไรดีทำไมถึงโอ้โหออกห้างราคาล้านสองเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมธรรมดา ตัวนี้ออกห้างราคาหนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่นเก้าพัน บาท ห่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ตัวนี้มีอะไรดีเรามาดูกันก่อนนะ ห่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อย่างที่เราเห็นนะ ด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยเป็นรถไฮบริดเนี่ยเราจะเห็นเลยเป็นโลโก้สีฟ้าไฟสีฟ้าเงี้ยเหมือนกัน แต่ส่วนที่ต่างกันคือตรงนี้ครับเขาจะมีกล้องให้ นี่เป็นกล้องหน้านะ กล้องหน้าให้ดูกล้องข้างนี่มีกล้องข้างให้นะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ มีกล้องหลังให้ มีกล้องรอบคันว่างั้นเถอะนะครับ มีกล้องรอบคันคือแสดงว่ารถคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยเลย ดูจากภายนอกให้ดูจากกระจังหน้าเลยนะ คันนี้ไม่มี นี่รุ่นรองไม่มีนะ จะไม่มีกล้องให้ คือดูด้านหน้าก็จะรู้ไม่มีกล้องหน้าให้ ด้านข้างกระจกไม่มีให้นะ ด้านข้างกระจกนี้ไม่มีให้นะ ด้านหลังฮันแน่มีให้ <laughs> มีให้เฉพาะด้านหลัง คือง่ายๆรุ่นท็อปมีให้รอบคัน รุ่น รองท็อป อันนี้เรียกรองท็อปนะ เพราะจริงๆมันมีรุ่น low อีก ในรุ่นรองท็อปมีให้เฉพาะกล้องด้านหลัง อันนี้เรียกว่าเป็นจุดต่างที่เราเห็นอันแรกเลย ด้านนอกถ้าเราดูภายนอกมีให้อีกอันหนึ่งที่เราสามารถเห็นได้ก็คือข้างบนนี้ครับ มีซันรูฟนะ อันนี้ดูภายนอกก็จะรู้เลย ส่วนคันนี้เกลี้ยงๆไม่มีซันรูฟนะครับ อันนี้คือจุดต่าง คือเราจะได้ทั้งซันรูฟได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ และที่สำคัญคือตรงนี้เรามาดูตรงนี้ rack หลังคาครับ มี rack หลังคาให้เป็น rack หลังคาแบบเรียกว่าเป็นสี gloss black เลยนะ เงาๆอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นจุดต่าง ที่เราสามารถเห็นภายนอกคร่าวๆได้เลยนะ มีกล้อง มี เรื่องของซันรูฟแล้วก็มี rack หลังคานะครับสามจุดนี้ที่เรามองแบบมองด้วยตาเปล่าเราสามารถเห็นได้เลย แต่พูดถึงถ้าขับบนถนนทั่วไปเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามองทั่วไปเนี่ยมองไม่ออก ส่วนด้านในนะครับมันจะมีจุดต่างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสองคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจก่อน กุญแจเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี่อย่างนี้เหมือนกัน เป็น keyless entry smart key เหมือนกันนะฮะ สวยนะ ก็จะมีโลโก้ Corolla Cross อย่างนี้ให้ด้วย เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลย ฟังก์ชันฟีเจอร์ปุ่มเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันข้างในอ่ะ เอาตัวท็อปก่อนเลยแล้วกัน ตัวท็อปเนี่ยฮะ เปิดง่ายๆ อย่างเงี้ย กุญแจติดตัวก็เข้าไปดูได้นะครับ ข้างในเนี่ยเราจะเห็นนะ ตัวนี้เนี่ยเบาะไม่เป็นสีดำนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะ อันนี้สีออกเบอร์กันดี้ สีออกแดงๆนะ คือตัวเนี้ยข้างในเนี่ยมันอยู่ที่ สีภายนอกนะ สีภายนอกเป็นสีอะไรเนี่ยมันก็จะระบุตัวเบาะข้างในว่าสีอะไร พอดีว่าตัวนี้ข้างนอกเขาเป็นโทนสีน้ำตาลเข้ม เบาะข้างในเขาเป็นโทนสีดำนะฮะ ส่วนตัวนั้นน่ะตัวภายนอกเขาจะเป็นสีโทนสีเทาฟ้า ข้างในเขาเป็นโทนสีเบอร์กันดี้นะ อันนี้ก็อยู่ที่ matching ระหว่างสีภายนอกภายใน แต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีหลายอย่างที่ข้างในเนี่ยสำหรับตัว Premium Safety กับ Premium ธรรมดาเนี่ยมันต่างกันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เงียบอย่างเงี้ยแหละไฮบริดข้อดีไฮบริดคือประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมันจะแบบเงียบๆ smooth smooth อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้เรามาดูฟีเจอร์กันก่อนนะ ข้างในเนี่ยจะดูเนี่ยจะคล้ายๆกันนะ การดีไซน์คล้ายกันเกือบหมดนะ จอจริงๆไซส์เท่ากันนะ ประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะ ใหญ่ๆเนี่ยเก้านิ้วผมว่า เก้า นิ้วต้องมีนะ ใหญ่อย่างนี้เลย จอใหญ่มากนะครับ ตัวรองท็อปก็จอใหญ่เท่านี้เหมือนกันนะ แต่ส่วนที่ต่างกันก็คือที่เมื่อกี้ผมให้ดูจากภายนอกนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ ตัวนี้เราจะเห็นเลยนะ เนี่ยตัวท็อปเท่านั้นนะจะมีตัวนี้ให้ จะเป็นกล้องดูรอบคันได้ อันเนี้ยกราฟิกเขาดีนะ แล้วตัวจอคือผมบอกให้เลยว่าความละเอียดของจอเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต่างกันนะสำหรับตัวท็อปกับไม่ท็อปเพราะว่าเขามีกล้องที่เราเห็นนะครับ ส่วนอีกอันนึงชื่อเขาจะบอกว่าชื่อรุ่น Hybrid Premium แล้วก็มี Safety อ่ะแล้วทีนี้ Safety มันมีอะไรที่เป็น Safety บ้างเดี๋ยวเรามาดูนะ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แอล ที เอ นี่คือตัวที่พูดง่ายๆภาษาทั่วไปเขาเรียก Lane Keep Lane Traffic Alert อ่ะนะ คือมันจะช่วยทำให้อยู่ในเลนนะ เวลาเราออกนอกเลนเขาจะเตือนเราให้นะฮะนี่อันที่สอง พี ซี เอส อันนี้ก็เรียก Pre-Collision System โลโก้ข้างหน้าเนี่ยมีเรดาร์ฝังไว้ข้างใน อันนี้เหมือน Camry Hybrid ตัวท็อปเลยนะ คือมันก็เลยมีเรื่องของ Lane Keep ไว้ให้นะ เรดาร์จะทำงานคู่กันเลยนะ มี Lane Keep แล้วก็มีเรื่องของ Pre-Collision System ให้ด้วย อันนี้ถือว่า เจ๋งมากนะ จะช่วยเบรกก่อนชนนะครับ มี blind spot monitoring อันนี้มีให้นะ ก็คือมี blind spot คือเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเขาช่วยดูให้เรานะ ว่าเอ้ยมีรถอยู่ด้านข้างหรือเปล่าในมุมอับเรานะฮะ อาร์ ซี ที เอ ด้วย Rear Cross Traffic Alert เวลาเราจะถอยหลัง เราไม่เห็นคันหลังมีอะไรเนี่ยไอ้นี่เป็นสัญญาณเตือนตึ๊ดๆเวลารถมันวิ่งเข้ามานะครับก็ช่วยเตือนให้เวลาเราก่อนเราจะถอย อันนี้ดีมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้มีให้ในรุ่นท็อปนะครับมีให้ในรุ่นท็อปซึ่งผมคิดว่าเอ้ยอันนี้โอเคมากเลยนะ คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกังวลเลย เขามีมาให้หมดนะ lane keep มีเรื่องของ Pre-collision ให้นะ มีเรื่องของ blind spot ให้ มีเรื่องของ Rear Cross Traffic Alert อาร์ ซี ที เอ ให้ มีหมดเลยครบถ้วน นั้นเวลาใช้งานเนี่ย โอ้โห สบายๆเลย รวมถึงอีกจุดหนึ่งนะที่ที่ว่าเป็นจุดขายเขา อันนี้นะ จะมีปุ่มรุ่นท็อปเนี่ยจะมีปุ่มนี้ให้นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มถ้าเรากดเนี่ยจะเป็น auto high beam คือเขาจะเปิดไฟสูงอัตโนมัติ เวลามีความมืดเข้ามาเนี่ยเขาจะปุ๊บเปิดให้อัตโนมัติเลย อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ผมว่าอันนี้คือจัดระบบ safety มาเต็มจริง ๆ อันนี้คือจุดต่างที่เราเห็นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ตัวนี้เราจะเห็นเลยนะ อีกจุดหนึ่งที่ต่างก็คือตัวนี้ครับ กระจกตัวนี้จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ ดีไซน์เขาสวยนะ ตัวรุ่นรองไม่มี อันนี้มีนะครับ แล้วก็จุดขายที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือตัวนี้นี่ มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ อันนี้สะดวกสบายมาก one touch เลยนะครับ อันนี้ดีมาก เวลาคนสายท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าชอบนะ ไปเขาใหญ่ก็เปิดได้เลยนะฮะ แล้วไอเนี้ยมันมีเฉดกัน อันนี้เฉดยังใช้แบบ manual นะ ใช้มือดึงเข้าดึงออก เป็นเฉดให้บัง เวลาไม่ต้องการใช้ซันรูฟก็มีเฉดบังให้ ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมี ก็ถือว่าดีนะ ผมว่าเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆ เขามีจัดมาให้เต็มจริงๆนะ อันนี้ผมถือว่าตัวท็อปเนี่ยจัดมาเต็มจริง เดี๋ยวเราไปดูตัวรองท็อปกันบ้าง เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะ ผมลืมบอกคันเมื่อกี้ก็เบาะไฟฟ้า อันนี้ก็เบาะไฟฟ้า อันนี้มีมาให้ แต่จริงๆ ส่วนตัวนะผมบอกนะ ผมชอบสีเบอร์กันดี้ของรุ่นนี้มากนะ ถ้ารถมันเป็นสีขาวเนี่ยเบาะก็เบอร์กันดี้เหมือนกันนะ ดูสวยเลยแหละเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันเบอร์กันดี้เนี่ยมันจะดูรถมันมีคลาส มันมี taste เหมือนรถยุโรปเลยอะรถยุโรปชอบใช้สีโทนนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ผมเปิดให้ดูนะ จอเขาสวยนะ ตัวนี้จอกราฟิกเขาสวย เป็นจอ ที เอฟ ที ให้ดีสวยงามมากนะครับ คือเรียกว่ามีจอ สอง จอใหญ่ตรงนี้นะฮะ อันนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ จอเขาจะเป็นจอไซส์เท่ากันเลยนะ ประมาณผมว่าต้องมี เก้า นิ้วนะ อันนี้มีเหมือนกันหมดนะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay มีเหมือนกันหมดนะ แต่เมื่อกี้เห็นไหมฮะ มันไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ เพราะคันนี้กล้องมันมีแค่กล้องหลัง ทีนี้กล้องหลังก็คือเราก็เข้าเกียร์ถอยแค่นั้นเองนะ นี่ กล้องชัดนะ ผมว่าคือความละเอียดของกล้องอะพิกเซลเขาดี มีเส้นกะระยะให้ด้วย ก็คือตัวนี้พูดง่ายๆ มีกล้องหลังให้ แต่ไม่มีกล้องรอบคันให้ อันนี้ให้ดูนะ เมื่อกี้ผมให้ดูแล้ว ไอ้กระจกมองหลังเนี่ยเขาจะดีไซน์ไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะดีไซน์แบบทื่อๆ <laughs> ต้องเรียกว่าแบบดีไซน์แบบรถทั่วไปเลยนะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนั้นจะเป็นกระจกแบบรูปทรงบางนะ แล้วก็มีตัดแสงให้เรียบร้อย อันนี้ถ้าจะตัดแสงก็ manual เนี่ยครับ ใช้ดันเอา เนี่ย ดันกระจกก็จะเป็นตัดแสงให้แต่ต้องใช้ดันเอานะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะก็ตัดแสงได้เหมือนกันส่วนระบบความปลอดภัยนะคือเนื่องจากรุ่นนี้เขาเรียกว่าพรีเมียมเฉยๆไม่มี safety นะเราจะเห็นสองปุ่มนี้จะไม่มีนะตัวนั้นจะมีอยู่สองปุ่มไอ้ตรงนี้จะเป็นโล่งๆนะก็คือปุ่มเรื่องของ lane keep นะครับปุ่มของ lane keep กับปุ่มของ pre collision เขาไม่มีให้ตัวนั้นมีให้นะนั้นตัวนี้พวงมาลัยเขาตรงนี้ก็จะโล้นๆไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ข้างในกันดีกว่านะฟีเจอร์ข้างในเนี่ยเราจะเห็นนะครับฟีเจอร์เขาจะมีให้นี่คือ blind spot มีให้ อาร์ ซี ที เอ มีให้ก็คือมีมาให้สองตัวแต่ที่เขาขาดหายไปคือปุ่มสองปุ่มนี้ก็คือตัว pre-collision system ซึ่งจริงๆสำคัญนะตัวนี้คือช่วยเบรกอัตโนมัติให้เลยกับตัวที่เรียกว่า lane keep อันนี้ผมว่าดีอันนี้ก็เลือกเป็นออปชันที่เขาขาดหายไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ sunroof นะเราเห็นแล้วไม่มี ไม่มีเลยนะก็ถ้าคนไม่ได้เน้นใช้ sunroof ก็ผมว่าโอเคนะไม่ต้องกังวลอะไรส่วนพื้นที่ด้านหลังเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเหมือนกันนะเนี่ยก็เรียกว่าเข้ามานั่งเหมือนกันเนี่ยความสะดวกสบายใหญ่โตนั่งสบายเลยนะแล้วก็ที่เท้าแขนมีมาให้แอร์คอนโซลกลางมีมาให้นะมีที่ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้เหมือนกันสองช่องอันนี้มีเหมือนกันเลยนะครับด้านหลังอ่ะจะบอกว่าไม่ต่างกัน แล้วก็ด้านท้ายก็ไม่ต่างกันเหมือนกันเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยสองรุ่นนี้มีมาให้เหมือนกันหมดก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ จัดฝาท้ายไฟฟ้ามาเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยอะผมว่าใหญ่นะอันเนี้ยโอเคเลยคือมันได้ทั้งความสูงได้ทั้งความลึกนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยจริงๆถ้าพื้นที่ใช้สอยเราไม่พอเราก็สามารถพับได้นะอันนี้ พับลงไปเลยแบบหกสิบ สี่สิบนะครับก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้ด้วย ได้เต็มพื้นที่เลยอันนี้ถือว่าดีมากนะผมว่าโอเคเลยและที่สำคัญตรงเนี้ยมีระบบล็อกให้อัตโนมัติเลยด้วยสามารถล็อกรถได้อัตโนมัติเลยเหมือนกันนะครับก็ปิดฝาท้ายแล้วก็ล็อกอัตโนมัติได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่ารถสองคันนี้ต่างกันในราคาผมบอกแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะต่างกันสำหรับรถสองรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อป Premium Safety หรือตัวรองท็อปพรีเมียมที่ Exclusive Motor ของเรามีจำหน่ายให้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับส่วนเครื่องยนต์ช่วงล่างสำหรับรถสองคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนกันทุกอย่างนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเท่ากันหมดเลยนะช่วงล่างเหมือนกันหมดเลยนะครับด้านหลังเขาเป็นคันแข็งนะแต่ว่าขับแล้วไม่มีความรู้สึกว่ารถมันกระด้างหรืออะไรรถดีมากนะขับในเมืองนุ่มสบายมากเลยใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ป้ายแดงนะโดยเฉพาะ Premium Safety ตอนนี้ขาดของอยู่มาดูที่นี่ได้นะครับเรามีรถให้เลยพร้อมส่งมอบเลยแล้วรถคันนี้นะครับวิ่งแค่ประมาณ สามหมื่น โลด้วยอันนี้คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆนะครับท่านที่สนใจนะครับสำหรับรถ Corolla Cross ทางเรามีให้เลือกทั้งสองรุ่นนะครับและที่สำคัญนะครับรถสองคันนี้เนี่ยนะครับยังมี warranty ให้อยู่เต็มเลยนะเพราะรถสองคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty มียาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยอันนี้เข้ามาดูและตัดสินใจกันดูนะครับวันนี้นะครับสำหรับรถสองคันนี้นะคิดว่าคงจะคลายข้อสงสัยให้กับหลายท่านนะครับท่านที่สนใจก็เข้ามาดูได้ที่ Exclusive Motor ของเรานะครับรถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ